สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์กันครับ ว่าในเรื่องของดวงชะตาการงาน การเงิน และดวงชะตาความรักนั้น คนเกิดวันเสาร์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับแต่ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมที่จะกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ จะได้ไม่พลาดนะครับในทุกๆคำทำนายดวงชะตานะครับ กับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ของคนเกิดวันเสาร์ครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์นะครับ ไพ่สองถ้วยจะพูดถึงดวงชะตาการงานคนเกิดวันเสาร์นะครับเรียกได้ว่าในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบ เมษายนนี้ การงานนั้นหลายๆท่านยังคงต้องวิ่งเต้น ยังคงต้องขอความช่วยเหลือนะครับ จากผู้คนรอบข้าง ในขณะที่อีกหลายๆท่านจะได้รับความช่วยเหลือครับ จากคนรอบข้าง จากกัลยาณมิตร จากเพื่อนคู่คิดนะครับ รวมถึงนะครับคนรักของท่านนะครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะให้ความคิดดีๆนะครับ หรือว่าไอเดียดีๆ ที่จะให้ท่านนั้นนำไปใช้ในเรื่องของการทำงานนะครับ รวมถึงทำให้ท่านมองเห็นโอกาสบางอย่างในเรื่องของงานครับ ไพ่หกถ้วยครับจะพูดถึงดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์ในเรื่องงานนะครับ เรียกได้ว่าคนเกิดวันเสาร์มีเกณฑ์ที่จะต้องเจอกับงานเก่าที่คั่งค้าง หรือว่าเจอกับปัญหาเดิมนะครับ ที่จะต้องกลับมาแก้ซึ่งปัญหาเหล่านี้จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงาน ในขณะที่อีกหลายๆท่านนะครับ คนเกิดวันเสาร์อีกหลายๆท่านนั้น เรียกได้ว่าจะมีเพื่อนเก่า หรือคนที่ท่านนั้นอาจจะรู้จักดีแล้วเขานั้นห่างหายไปนานอาจจะได้คุยบ้างไม่ได้คุยบ้างนะครับ เขาจะนำพาเอาโอกาสดีๆบางอย่างมาให้ท่านครับ รวมถึงคนใกล้ตัวของท่าน จะนำพาเอาข้อเสนอดีๆโอกาสดีๆที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องงาน มาให้คนเกิดวันเสาร์นั้นได้พิจารณาครับ ไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าราชินีแห่งเหรียญนั้น จะเป็นบทสรุปในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์นะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการงานของคนเกิดวันเสาร์ มีเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับถ้าเป็นสุภาพสตรีก็เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะทำงานต่างๆฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาผ่านไปได้ด้วยดี สุภาพบุรุษมีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือครับ เอาละครับ นี่คือดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์นะครับ ในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างของคนเกิดวันเสาร์ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับการงานมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอาจจะมีเล็กๆในเรื่องของปัญหาเก่าหรือว่าปัญหาเดิมที่จะต้องกลับไปแก้แค่นั้นเองนะครับแต่การได้รับความช่วยเหลือการมองเห็นโอกาสใหม่ๆการได้รับความสนับสนุนจากคนรอบข้างนั้นก็ยังมีเข้ามาในดวงชะตาการงานคนเกิดวันเสาร์เพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดวันเสาร์ครับไม่ต้องกังวลใจไปขอให้มีหัวจิตหัวใจที่เข้มแข็งนะครับค่อยๆคิดค่อยๆแก้เวลาเจอปัญหานะครับใช้ปัญญานำหน้าแล้วท่านนั้นจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้บวกกับการที่จะมีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนท่านจะต้องผ่านปัญหาทุกอย่างไปได้อย่างแน่นอนครับเอาใจช่วยครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินบ้างดูซิว่าดวงชะตาการเงินคนเกิดวันเสาร์นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ครับในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบ เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับไพ่สิบดาบจะพูดถึงดวงชะตาการเงินคนเกิดวันเสาร์บางท่านเป็นหนี้บางท่านเจอกับภาระค่าใช้จ่ายต่างๆบางท่านเงินขาดมือบางท่านโดนหลอกโดนโกงในเรื่องที่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบ เมษายนนี้ไพ่สเตรงจะพูดถึงดวงชะตาการเงินคนเกิดวันเสาร์นั้นเรียกได้ว่าจะหาเงินได้ก็จริงแต่จะต้องดิ้นรนเป็นอย่างมากต้องเหนื่อยหนักและก็ไม่มีคนช่วยในเรื่องเงินด้วยนะครับเรียกได้ว่าที่หาได้ก็มาจากลำแข้งมาจากกำลังของตัวท่านเองนะครับเรียกได้ว่าจะเหนื่อยในเรื่องเงินก็ว่าได้นะครับไพ่สามคทาจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ครับบทสรุปในดวงชะตาการเงินในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบ เมษายนนี้ต้องบอกว่าการเงินของคนเกิดวันเสาร์จะพอเห็นทางออกในเรื่องของปัญหาการเงินสำหรับใครที่มีปัญหาหรือว่ามีหนี้สินอยู่รวมถึงบางท่านนะครับที่นะครับเรียกได้ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะเงินค่อนข้างขาดมือสักหน่อยนะครับในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบ เมษายนนี้น่าจะการเงินคล่องตัวขึ้นนะครับมองเห็นที่จะไปต่อได้มองเห็นทางรอดนะครับมองเห็นโอกาสใหม่ๆทางเรื่องเงินนะครับเพราะฉะนั้นแล้วดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์นั้นมีเกณฑ์จะดีขึ้นกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ว่าได้แต่ยังคงต้องเหนื่อยหนักยังคงต้องดิ้นรนเป็นอย่างมากยังคงต้องกัดฟันสู้นะครับและที่สำคัญจะต้องพยายามด้วยตัวท่านเองนะครับอาจจะไม่มีคนมาสนับสนุนท่านเลยไม่มีคนมานะครับคอย support หรือว่าคอยช่วยเหลือนั่นเองนะครับได้ยินแบบนี้แล้ว อย่าถอดใจ ขอให้คนเกิดวันเสาร์นะครับ มีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับ แม้ตัวท่านจะต้องเผชิญกับปัญหาตามลำพัง แต่หากท่านมีหัวจิตหัวใจที่เข้มแข็ง ท่านจะผ่านกับอุปสรรคปัญหาเหล่านี้ไปได้อย่างแน่นอน ขอให้มีวินัยทางการเงินที่ดีนะครับ ใช้จ่ายอย่างมีเป้าหมาย แล้วก็พยายามประหยัดแล้วก็อดออมนะครับ เชื่อว่าคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายจะผ่านสถานการณ์ในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ไปได้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์กันบ้าง มาดูซิว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์ครับ ในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับไพ่ Temperance จะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ของคนที่คบหาดูใจกันอยู่นะครับสำหรับบางท่านนะครับก็จะรู้สึกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคนรักของท่านคบท่านไว้เผื่อเลือก ในขณะที่บางท่านก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่มีคนนั้นมาติดพันมากมาย หลายคนเหลือเกินนะครับ ในขณะที่คนที่คบหาดูใจกันอยู่ หรือว่าคนที่มีคู่กันอยู่แล้วนะครับ เป็นคู่ครองอยู่แล้ว ก็อยู่ในสถานการณ์ที่สับสนว้าวุ่นใจกับเรื่องบางเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างคุณและคนรักนั่นเองนะครับ ในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบ เมษายนนี้ต้องบอกว่าให้ระวังความขัดแย้งนะครับ คนเกิดวันเสาร์และคนรักนั้นมีเกณฑ์ที่จะมีความขัดแย้งในความสัมพันธ์ให้ระวังให้มากครับ ไพ่ Judgment จะเป็นบทสรุปในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์นะครับเรียกได้ว่าใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ มีเกณฑ์ที่จะคืนดีนะครับสำหรับใครที่คบหาดูใจกันอยู่แล้วนะครับ ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปนะครับ อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น มีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์จะ ได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจคนรักมากขึ้น ผ่านสถานการณ์บางอย่างนะครับ คนโสดยังคงต้องรอต่อไป คนที่ใช่ยังไม่มา คนที่มาก็ยังไม่ใช่นะครับ เอาละครับ นี่คือดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์ครับ ในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาคนเกิดวันเสาร์ไปก่อน บุญรักษาเทวาอวยพร สวัสดีครับ